เวลายิงยิงเฉียงหน่อยนะครับเพราะมันบิ่นมาก นะเฉียงออกมันจะได้ยึด วันนี้เรามาทำเครื่องฟอกอากาศกันแบบง่ายๆนะก่อนอื่นเราไปหา ซื้อซื้อซื้อกอง กองเครื่องฟอกอากาศมาหนึ่งอันนะครับมีหลายราคาครับ ตั้งแต่หลักร้อยไม่เกินห้าร้อย ห้าร้อยกว่าแล้วก็พัน แล้วแต่กำลังปัจจัยเรามีมีแค่ไหนนะครับกองอากาศจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ แค่นี้นะครับหนึ่งอัน แล้วก็ไปหาพัดลม นะพัดลมที่บ้านเรามีพัดลมอะไรก็ได้แต่บังเอิญผมมีพัดลมตัวนี้อยู่ นะครับพัดลมตัวนี้ นะมันจะเป็นเหลี่ยมๆนี้ แต่ผมตัดตรงนี้ออกตัดมุมตรงนี้ออกมุมนี้เป็นพลาสติกมันเลยตัดง่ายแล้วก็เอาใส่ไปในนี้ นะครับ หา ตะแกรงมาใส่ กัน ผ้ากันอะไรตกลงไปโดน เสียงนิ่งเงียบมากครับ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่นี้เองเนี่ย นะ แค่นี้เองครับ ตรงนี้ก็รัดเอาไว้หน่อยตรงนี้ผมเลือกที่จะไม่ตัด นะบางคนเนี่ยเพื่อความสวยงามก็จะตัดตรงนี้ออกแต่ผมไม่ตัดนะครับ เพราะอะไรเผื่อวันหน้า เราสามารถรื้อออกมาแล้วใช้ใหม่ได้แต่ถ้าเราตัดแล้วมันต้องทิ้งทุกกรณี วิธีการทำงานของหม้อกรองเครื่องฟอกอากาศเครื่องนี้ก็คือ ลมเนี่ยจะเข้ามาด้านข้างรอบๆเนี่ยนะครับอากาศจะอยู่รอบๆนี้พวกฝุ่นละอองนะต่างๆจะอยู่รอบๆนี้แล้วพัดลมตัวนี้จะดูดอากาศขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นอากาศที่ดูดขึ้นมันจะถูกกรองพวกฝุ่นละอองอยู่ตรงนี้หมดแล้ว นะครับเสียงเงียบมากนะครับแทบไม่ได้ยินเสียงเลย นี่นี่คือบริเวณที่ อากาศเข้าและจะกรองฝุ่นละอองต่างๆไว้